สายนทีที่เอ่อล้นของแม่น้ำน่าน กำเนิดมาซึ่งชุมชนชาวล้านนา นามเมืองป้อในอดีตหรืออำเภอเวียงสาในปัจจุบัน
นาน นานเท่าใด กว่าจะเดินทางไกลออกไปพบเจอ เมืองที่มีหมอกมัวสลัวสลัวและสายฝนพรำ
อำเภอเวียงสา
จำขึ้นใจ
มีชื่อเดิมว่าเวียงป้อ หรือเมืองป้อ
เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา
ซึ่งเหตุที่ชื่อว่าเวียงป้อ ก็เพราะสมัยก่อน
ข้ามภูผา
เมืองนี้มีผู้คนไม่ค่อยมาก
ข้ามฟ้ามาพบมาเจอ
และบริเวณโดยรอบก็เป็นป่าเขา และมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งตัวใหญ่คล้ายวัวกระทิง
โอ้เจ้านกนางแอ่นเจ้ารู้
ซึ่งชาวบ้านพากันเรียกว่าวัวโพง
เจ้าจึงโผบินจากแดนใด
มีนิสัยดุร้ายมาก และอาหารของวัวโพงก็คือซากศพ
มาหาถิ่นเกาะพิงพักใจ
สร้างความหวาดกลัวแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ
จึงได้มีการรวมกลุ่มกันบริเวณปากน้ำสาในเวลากลางคืน
มีกี่คนที่ดันด้นมา
โดยในแต่ละคืนจะมีคนประกาศว่า
ด้วยรับรู้ว่ามีเมืองนี้
ฮื้อไปป้อกั๋นตี้ปากน้ำสาเน่อ
งามเหมาะสมพอดิบ
ทำอย่างนี้อยู่นานจนข่าวเรื่องวัวโพงหายไป
พอดีให้มาพักพิง
ทำให้คำว่าไปป้อกั๋นตี้ปากน้ำสาเน่อ
นานนะส
กลายเป็นนามเรียกเมืองนี้ว่าเมืองป้อหรือเวียงป้อนั่นเอง
ิ นานนะสิ
อำเภอเวียงสาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองีน่าน
มากี่ท กี่ที
ห่างจากตัวเมืองน่าน 25 กิโลเมตร
อยากอยู่นานนา น
ทำเลที่ตั้งตั้งอยู่ที่ราบระหว่างภูเขา มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ทำให้อำเภอเวียงสาเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ตราบจนถึงทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนจะได้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมวัดบุญยืนค่ะ ซึ่งวัดบุญยืนอยู่ที่ไหนคะอยู่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ
วายยังไม่วายตลาดจึงมีความหมายยังคงขายดี ยามค่ำคืนไม่มีแสงสี ยังมีบัวลอย
วัดบุญยืนเป็นวัดที่ได้สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล
บัวลอยไข่หวาน ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานจับใจ
โดยเจ้าฟ้าอัฐวรปัญโยนะคะและมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนะคะ
ด้วยรอยยิ้มปะนิ่มสดใส
ก็คือพระพุทธรูปยืนนี่เองค่ะในปางเปิดโลกค่ะ
ละไมละมุน
วัดบุญยืนเป็นวัดที่ตั้งมาแต่โบราณกาลสมัยเวียงป้อ
นานนะส
ซึ่งมีพญาผู้หนึ่งเป็นผู้สร้างตามความนิยมของคนสมัยนั้น
ิ นานนะสิ
เรียกชื่อว่าวัดบุญนะ ต่อมาเจ้านายเสนาอำมาตย์ประชาราษฎรทั้งหลาย
กินกี่ทีกี่ที ก็ยังติดใจ
ผู้อุปถัมภ์ บำรุงสืบต่อกันมาเห็นว่าที่ตั้งของวัดนี้
เก็บบันทึกภาพความสดใส
มีเนื้อที่คับแคบไม่กว้างขวางพอ จึงได้ย้ายวัดมาตั้งที่ใหม่คือ
อยากให้ใครชื่นชมแบ่งปัน
วัดบุญยืนในปัจจุบันเมื่อปีพ.ศ.
เก็บภาพฝันเมืองน่านนิรันดร์
2329 แต่ก็ยังคงเป็นอารามสำนักสงฆ์มาเป็นเวลาถึง
รอยความทรงจำ
10 ปี ต่อมาจนกระทั่งถึงสมัยเจ้าฟ้าอัฐวรปัญโย
เก็บความงามของน่านวันนี้
เจ้าผู้ครองนครน่าน
เก็บดีๆให้ลูกให้หลาน
พร้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพาร ได้สร้างพระวิหารขึ้นเมื่อพ.
เก็บน่านนี้ให้งาม
ศ.
นาน
2340 โดยมีหมื่นสรรพช่างเป็นผู้ก่อสร้าง
หรือจางหายไป
และเจ้าราชวงศ์เชียงของเป็นผู้แกะสลักบานประตูใหญ่
นั่นนะสิ
จนกระทั่งพ.ศ.
นั่นนะสิ
2343 ก็ได้ก่อสร้างพระพุทธรูปยืนปางเปิดโลก
นานกี่เดือนกี่ปี
ขึ้นไว้ในวิหารหนึ่งองค์ แล้วก็ได้เปลี่ยนนามใหม่ว่า
ก็ยัง งดงาม
วัดบุญยืนตามพระพุทธรูป
นั่นนะสิ นั่นนะสิ เก็บนานให้ดีๆให้นานนานนาน